สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somsri565 Channel นะคะ วันนี้นะคะ saza ก็ได้สั่งกระเป๋า ไปนะคะ เมื่อวันที่ 22 เนาะได้ทำโพสต์โพลนะคะ ว่าจะซื้อกระเป๋าหรือซื้อเสื้อดี อะไรอย่างนี้ผลออกมานะคะ ก็จะสรุปออกมาก็คือได้ซื้อกระเป๋านะคะ ราคาเป็นพันนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะมาแกะกล่องนะคะ วันนี้ของมานะคะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ของมาแล้ว แล้วเราก็จะมาแกะกล่องดูนะคะว่าข้างในจะเป็นแบบว่ายังไงของราคาเท่านี้ ยี่ห้อนี้ จะมีแบบว่าอะไรยังไง หรือว่ายังไง เมื่อวันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะคะ กระเป๋า anello นะคะ ที่ได้สั่งซื้อกับช็อปออนไลน์นะคะทำยากมาก จะบอกว่าโอนเงินยังไงอะไรยังไง งงมากค่ะ คือแบบว่าตัวเองก็ไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีเนาะเดี๋ยวเราไปดูการแกะกล่องเลยดีกว่าเนาะว่าข้างในจะเป็นยังไง ได้สีตามที่เราอยากได้หรือเปล่า เราอยากได้สีน้ำเงิน มันเขียนว่า black blue ไม่รู้จะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ saza ก็ได้กลับกล้องนะคะ มาเป็นกล้องหลังนะคะ เราก็จะทำการแกะกล่องเลยนะคะ มีดคู่ใจ มีดทำกับข้าว คู่ใจดีเนาะขนาดกล่องก็มีบอกมาให้ตรงนี้เนาะ เป็นกล่องไซส์ L เนาะ อุ๊ย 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 สีน้ำเงินจริงๆด้วยนะคะ ตรงนี้มีขาดนิดหนึ่งนะ อันนี้เพิ่งแกะนะ ไม่ได้โดนอะไรนะ เมื่อกี้มีดก็ไม่ได้ลงลึกด้วย ตัวนี้นะคะ anello นะคะ ตัวนี้ก็เป็นใบอะไรก็ไม่รู้ ใบสินค้านะคะ ซักน้ำยาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้เนาะ วิธีการดูแลรักษา เก็บไว้ที่แห้งนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นนะคะ ก็เป็น OS ขีดนะคะ dot ไม่ใช่ dot ขีดอะไม่รู้พูดว่าอะไร S O เอ้ย S 036นะคะ สีนะคะ NV นะคะ ตัวนี้สั่งมาวันที่ได้ทำการสั่งนะคะ วันที่อันนี้เนาะ วันที่ 22 เดือนกรกฎานะคะ 2564นะคะ ได้สั่งมา แล้วของก็มาวันที่นี้เลย ตัวนี้ก็เป็นกระดุมแท็บฉีกเลย เดี๋ยวก็ใช้ ข้างในช่องกระเป๋านะคะ ก็จะมีซิปก็จะมีตีตาแบนนะ เป็น anello ฉีกเลย เดี๋ยวใช้เลย เพราะเราจะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่นะ กระเป๋าอันเก่าเราอะโคตรขี้เหร่ละ โอ้ซิป เสียงซิป ช่องหนึ่งช่องเนาะ ข้างในก็จะเป็นสีน้ำตาล ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเหมือนตาบอดสียังไงก็ไม่รู้เนาะ แบบว่า เอ้ย สีดำหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย ก็ Made in Japan นะ ตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปถึง Japan ก็ได้ของนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ตรงนี้ มันเป็นช่องที่แบบว่า เฮ้ย เราจะล้วงข้างในอะ เราไม่ต้องเปิดตรงนี้ก็ได้ เราไม่ต้องเปิดซิปตรงนี้ เราล้วงช่องนี้ได้ เราคิดมาเนาะ เป็นสามช่องแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นสี่ช่อง เนี่ย มันเป็นช่องตรงนี้ แล้วก็มีห้าช่อง หกช่อง แล้วก็มีซองกันชื้นมาให้ แล้วก็มีเจ็ดช่อง เขาบอกว่ามีเจ็ดช่องนะ แต่เวลาอันนี้เป็นช่องลับนะ เวลาแบบว่าไม่อยากเปิดตรงนี้ ก็ล้วงตรงนี้เอา อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกตัดสินใจว่าจะซื้ออีกรุ่นนึง แต่เห็นรุ่นนี้ปุ๊บ ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ มันกันน้ำได้อะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมา เพราะนี่ช่วงนั้นฤดูฝนพอดี ไม่ใช่ฤดูฝนหรอก ฤดูอะไรก็ไม่รู้ แต่แม่งฝนตก ฤดูฝนคือเดือนมิถุนาเนาะ ได้กระเป๋าไปทำงานแล้วนะคะ กระเป๋าใหม่ ใบเซอร์ ถามว่าอ่านไหม ไม่อ่านค่ะ ราคาเต็มนะคะก็อยู่ตรงนี้ 2,790 บาท แต่เราซื้อช่วงลดราคาเนาะก็เหลืออยู่ 2,232 บาท อันนี้ไม่ได้ใช้ส่วนลดนะ ซื้อตอนมันลด <laughs> ก็เลยอันนี้ มันบอกว่ากระเป๋าใบเนี้ยสามารถมันเป็นเหมือนไนล่อนเนาะ มันเป็นผ้าไนล่อนเนาะ ก็สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง ไม่บอกว่ากันน้ำเลยดีวะ บอกว่ากันน้ำได้ระดับหนึ่ง <laughs> ก็คือถ้าแช่น้ำก็คือเปียก อ่ะแกะแล้วนะ เราจะทำการใช้วันพรุ่งนี้ วันจันทร์ค่ะ ไปทำงานใส่กระเป๋า anello ใหม่ไปค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าใครอยากซื้อต่อก็เข้าไปดูในช็อป Arrow ได้นะ ในพิมพ์คำว่า Arrow ก็ได้มั้ง หรือไม่ก็ไปในไลน์ก็ได้ ก็พิมพ์เอาว่า Arrow อะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมา เราไม่ทิ้งลิงก์อะไรให้นะ ไปตามเอง เพราะว่าเราไม่อยากอธิบายเยอะว่าขั้นตอนการโอนมันโคตรยากอะเอาจริงๆ ยากมาก คือแบบว่าเราต้องใช้ความสามารถมากเลย internet banking กับแอปธนาคารนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ทางช็อปบอกว่าเหมือนกัน คือ internet banking นะคะ เราจะเข้าไปหน้าสั่งซื้อได้นะคะเราสามารถสั่งซื้อผ่าน internet banking ได้นะ ไม่สามารถสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้ที่เป็นแอปธนาคารนะคะ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ จุ๊บๆ